ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก มีมากหนักหนา สงสารบรรดา เด็กตาดำดำ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับสู่ฐานรู้คุณค่าสำนึกคุณข้าวบนวิถีชาวมาบพระจันทร์ครับ วันนี้เมื่อกี้เราได้ฟังเพลงมาแล้วนะรู้หรือเปล่าว่าคือเพลงอะไรเอ่ย
ใช่เพลงข้าวหรือเปล่าครับ
ถูกต้องครับผมเพลงข้าวนะครับคือเพลงที่เราได้ทำเราจะ ในเมื่อเราฟังเพลงแล้วเนี่ยต่อมาเรามาทำท่าประกอบเพลงข้าวกันดีกว่า เรามาเริ่มกันเลยครับ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่าผู้คนอดอยากมีมากหนักหนาสงสารบรรดาเด็กตาดำดำ เมื่อกี้ทำตามมาได้หรือเปล่า ถ้าทำตามได้เก่งมาก เก่งเลยตบมือให้ตัวเอง แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมครับว่าข้าวที่เรารับประทานอยู่ทุกวันนี้มีความสำคัญกับเราอย่างไร
เดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เรื่องความเป็นมาและความสำคัญของข้าวกันนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลยครับ
ข้าวถือเป็นพืชอาหารหลักที่สำคัญของผู้คนในประชาคมอาเซียน รวมทั้งเป็นสินค้าทางการเกษตรที่ส่งออก ข้าวเป็นพืชดั้งเดิมที่ปลูกกันมานานหลายศตวรรษ โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักมานานจนกลายเป็นบ่อเกิดลักษณะต่างๆทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ซึ่งวัฒนธรรมของชนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง นอกจากจะขึ้นอยู่กับปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมแล้ว ย่อมต้องขึ้นอยู่กับลักษณะการประกอบอาชีพหลักของกลุ่มชนนั้นๆด้วย เพราะลักษณะการประกอบอาชีพหลักจะสะท้อนวัฒนธรรมทุกๆด้านของสังคมนั้น และในตราสัญลักษณ์อาเซียน เป็นรูปรวงข้าวสีเหลืองทอง 10 มัด อันหมายความว่า ประเทศสมาชิกสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้ง 10 ประเทศ รวมกันเพื่อมิตรภาพและก็ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ นักเรียนทุกคนเห็นไหมครับว่าข้าวนั้นมีความสำคัญต่อเราและก็ประเทศชาติอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องให้ความสำคัญต่อข้าวมากๆนะครับ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับประเภทของข้าวกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมได้เลยครับ
ครับต่อมานะครับเรามารู้จักประเภทของข้าวนะครับ ข้าวนะครับแบ่งออกเป็น4ประเภทนะครับ ได้แก่ 1. ข้าวหอมมะลินะครับ 2. ข้าวเหนียว 3. ข้าวขาวนะครับ 4. ข้าวเพื่อสุขภาพ เรามาดูที่ข้าวแรกก่อนนะครับ คือ 1. ข้าวหอมมะลินะครับ ข้าวหอมมะลินะครับมีถิ่นกำเนิดที่ไทย และมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตยครับผมเป็นพันธุ์ที่นิยมปลูกในไทยนะครับ และบริโภคแพร่หลาย เช่นข้าวหอมมะลิปทุมนะครับที่นิยมกัน 2นะครับคือข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวนะครับเป็นลักษณะเหนียวเมื่อเราหุงจะจับตัวเป็นก้อนนะครับ พื้นที่ปลูกข้าวเหนียวนะพันธุ์นี้ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคอีสานของประเทศไทย หรือตะวันออกเฉียงเหนือครับ อันที่3นะครับคือข้าวขาวนะครับ ข้าวขาวเป็นข้าวที่ปลูกกันอยู่โดยทั่วไปนะครับ มีหลายสายพันธุ์ เช่น ข้าวขาวเสาไห้นั่นเองที่เรารับประทานกัน 4. ข้าวเพื่อสุขภาพนะครับ ข้าวพวกนี้จะเป็นข้าวที่ยังไม่ได้ผ่านการขัดสี หรือยังคงคุณค่าและยังมีวิตามินกากใยสูงนะครับ เช่นข้าวไรเบอรี่นั่นเอง
ข้าวหอมมะลิ เมล็ดสีขาวนวลเหมือนดอกมะลิ เรื่องมัน หุงสุกแล้วมีกลิ่นหอมคล้ายใบเตย ข้าวขาว เมล็ดขาวสีขาวนวลเรียวยาว หุงขึ้นหม้อไม่บูดง่าย ราคาถูก ข้าวเหนียว เมล็ดสีขาวขุ่น เรียวยาวตลอดเมล็ด เมื่อสุกจะจับตัวกันง่าย ไม่ร่วน กินแล้วอยู่ท้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวยาวเรียว มีสีม่วงเข้ม ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ข้าวกล้อง เมล็ดมีสีน้ำตาลอ่อน มีโปรตีนและเส้นใยอาหารมากกว่าข้าวขาว
ต่อมานะครับ เราไปรู้ระยะการเติบโตของข้าวดีกว่านะครับ ระยะการเติบโตของข้าวนะครับ จะมีทั้งหมด 4 ระยะนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเอาละครับ ถึงช่วงเวลาของใบงานและกิจกรรมแล้ว ในฐานนี้นะครับ รู้คุณค่าสำนึกคุณค่าบนวิถีชาวมาบพระจันทร์นะครับ เราจะมีใบงานและเมล็ดพันธุ์ข้าวให้นักเรียนไป 2 ถุงนะครับ โดยถุงแรกจะเป็นถุงข้าวเปลือก และถุงที่ 2 จะเป็นข้าวที่ปนชนิดไว้แล้ว ให้นักเรียนเลือกดีๆนะว่าแต่ละชนิดเนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมกัน เมื่อนักเรียนได้รับรายงานกิจกรรมเรื่องรู้คุณค่าสำนึกคุณข้าวบนวิถีชาวมาบพระจันทร์แล้ว อย่าลืมอ่านคำชี้แจงและทำตามความถูกต้องด้วยนะครับ
สำหรับการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ รู้คุณค่าสำนึกคุณข้าวบนวิถีชาวมาบพระจันทร์สรุปได้ว่าข้าวนั้นนะครับเป็นประเภทหญ้าที่มีความสำคัญต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์มาก ทุกวันนี้คนเอเชียประมาณ 3,000 ล้านคนนะครับ บริโภคข้าวเป็นอาหารหลัก ข้าวจึงนับว่ามีความสำคัญและมีคุณประโยชน์ต่อชีวิตและความเป็นอยู่ของมนุษย์ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับ ข้าวนอกจากที่จะเป็นอาหารบริโภคแล้วยังสามารถที่จะไปทำเป็นอาหารหวานได้อีกนะครับ จากการที่เราได้ทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ นักเรียนคิดว่าการปลูกข้าวนั้นต้องใช้เวลานานหลายเดือนเลยทีเดียว กว่าจะเป็นเมล็ดข้าวในจานให้เราทาน เพราะฉะนั้นเวลาทานข้าว นักเรียนจะต้องทานให้หมด อย่าเหลือทิ้ง อย่าทิ้งข้าวนะครับ เพราะถ้าเราทิ้งข้าว ข้าวก็จะทิ้งเรา ต่อไปเราก็จะไม่มีข้าวทานนะครับ ซึ่งคุณครูก็หวังว่านักเรียนทุกคนจะได้รับความรู้ที่เป็นประโยชน์ในครั้งนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ